ธรรมทั้งหมดที่อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งมีความละเอียด มากกว่าธาตุ ที่ประกอบกันขึ้นเป็นดวงใจวาจากาย ธรรมเป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียด กำกับบังคับควบคุมให้ธาตุ ที่เป็น ดวงใจ วาจา กาย ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรม แต่ละธรรม ที่สามารถ ดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมของตนเอง ให้ธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธาตุ ที่อยู่ในอำนาจ ของเครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของธรรมคนสัตว์สิ่งของ ที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบ ที่ ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลสกทมขอ ให้ คนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นร่างกายของอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกิเลส ที่รุกเข้าหาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดให้ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเกิดเป็นธรรมกิเลสดึงดูดบ่อเกิดให้ธาตุเกิดเป็นธาตุ อยู่ในอำนาจกำลัง ของธรรมกิเลส ให้กิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กำกับบังคับควบคุม ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ หลับไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวทเป็นคุณไสย เป็นมนต์ดำเป็นเดรัจฉานวิชา ให้ยอม เป็นทาสรับใช้กิเลส ยอมให้ร่างกาย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็น พื้นที่ เป็นสถานที่ให้กับกิเลส ที่สร้างเลี้ยงรักษา เป็นอบายภูมิ ให้เสื่อมสลาย ซึ่ง เป็น ไปตาม ธรรมกิเลสที่เข้ายึดพื้นที่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ทำกิเลส ทำให้ คนสัตว์ สิ่งของ ไม่รู้เห็น แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ทำกิเลส ยุแย่ปิดบังซ่อนเร้นหน่วงเหนี่ยว ให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกบังคับหลอกลวงให้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ยอมรับสภาพ ที่กิเลสสร้างเรื่องราวเหตุการณ์ นำเสนอ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสให้ยึดมั่นถือมั่น ให้ยึดมั่นถือมั่น คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ ที่กิเลส สร้างเลี้ยงรักษาให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ อาชีพ ค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ค้าสัตว์ค้าสิ่งเสพติดให้โทษค้ายาพิษ เพื่อรวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ตามแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ร่างกาย ของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ให้ยอมเป็นพื้นที่ ของธรรมกิเลส ให้ร่างกายเสื่อมสลาย ให้ร่างกายตายจากธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเป็นความรัก บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกาย มีชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมกิเลสซึ่งเป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ไม่เมตตาไม่กรุณาไม่มุทิตาไม่อุเบกขา ไม่เป็นความรักบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความรัก ของธรรมกิเลส รักเพื่อรวบรวมรักษา ธรรมกิเลสรัก เพื่อรวบรวมรักษาคน สัตว์ สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นความรักเพื่อยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางกิเลสยึดมั่นถือมั่นคนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นความรัก เพื่อบูชายัน คนสัตว์สิ่งของ รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นความรัก เพื่อประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ให้ดำรงอยู่ เพื่อ ให้ทำกิเลส เข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของในซากคนสัตว์สิ่งของ ทำกิเลสทำให้หลับไหล ไม่ให้ ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ พึ่งพาอาศัยศรัทธาเลื่อมใสเคารพบูชา บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้ อยู่ในตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้อยู่ ในตำแหน่งที่ทำกิเลสกำกับบังคับควบคุม เพื่อให้ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ยอมให้กิเลสเข้าแทนพื้นที่บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ นี้ ทำให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เป็นพี่ไม่เป็นน้อง เป็นศัตรูกับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ถูกกิเลสบังคับหลอกลวง ให้กิเลสเดินทางอยู่ในร่างกาย เดินทาง ไปตามร่างกายของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมด ดวงใจ วาจากาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธาตุ ทั้งละเอียด และหยาบ ที่เป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เชื่อมโยงให้ดวงใจ วาจากาย ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เชื่อมโยงถึงกันทั้งหมดด้วยธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่ เป็นพื้นที่ให้กับธรรมทั้งหมด เดินทางไหลเวียนรุกเข้าหา กันและกันเพื่อดึงดูดบ่อเกิด ให้ธรรมแต่ละธรรมเกิดเป็นธรรมของตนเอง คนสัตว์สิ่งของที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้รวบรวมซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ มีมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ทำให้ คนสัตว์สิ่งของ ที่บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ไม่รู้ว่า คนสัตว์สิ่งของ ที่ถูกบูชายัน ผู้ที่บูชายันคนสัตว์สิ่งของ เป็น พี่น้อง เป็นพ่อแม่ ลูก เป็นครอบครัวเดียวกัน กิเลสบังคับหลอกลวงปิดบัง ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ เป็นศัตรู กับตัวเองเป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ให้บูชายันคนสัตว์สิ่งของ ให้ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ที่เกิดเป็นการทำร้าย ทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็น ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นพื้นที่ ของกิเลส เป็นอบายภูมิ มีธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มากอยู่ในซากคนสัตว์สิ่งของ คนสัตว์สิ่งของที่ยอมพ่ายแพ้ต่อกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้รวบรวมรักษากิเลสไว้ในร่างกาย รวบรวมรักษาธาตุที่กิเลสบังคับ ควบคุมไว้ในร่างกาย ที่กิเลสบังคับหลอกลวงให้นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่งเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ ที่ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสบังคับหลอกลวงยุแย่ ให้เป็นศัตรูกับตัวเอง เป็นศัตรูซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน กิเลสสร้างเลี้ยงรักษาไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้าคนสัตว์สิ่งของที่นำซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย มาเป็นองค์ประกอบของชีวิตเป็นอย่างอยู่ ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าทำลาย คนสัตว์สิ่งของให้เสื่อมสลาย ให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิด ภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยพิบัติ เกิดสงครามทำลายล้าง ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่กิเลสนำเสนอ ให้แก้วิกฤตการขาดแคลน โดยนำเสนอให้นำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติ ปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ทำให้คนสัตว์สิ่งของอยู่ในวังวน การบังคับควบคุมของกิเลสเป็นวัฏฏะสงสาร ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ซากคนสัตว์สิ่งของเข้าทำลาย คนสัตว์สิ่งของตามกำลังอำนาจของธรรมกิเลส ที่มีอยู่หนาแน่นในซากคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ หลับไหล ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ให้เอารัดเอาเปรียบ ตัวเอง เอารัด เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ซึ่งเป็นการเสื่อมสลาย เกิดแก่เจ็บตาย ขาดแคลนบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษากิเลสรวบรวมรักษาธาตุที่กิเลสบังคับควบคุม ซึ่งเป็นความหมายของ ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบ ที่กิเลส กำกับบังคับควบคุม ให้เอารัดเอาเปรียบ ตัวเองซึ่งกันและกัน ไม่ยุติธรรมต่อตัวเอง ไม่ยุติธรรมซึ่งกันและกัน ไม่ยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ยอม ให้กิเลสบังคับหลอกลวง ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ กิเลสบังคับหลอกลวง ไม่ให้ยุติ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ทำให้ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ที่เป็น ยุติธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสทำให้ แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส หนาแน่นกว้างขวาง ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาตัวเองจากธรรมทุกธรรม ประชุมรวม ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแลให้นิพพานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวบรวมรักษาธาตุที่มาจากทุกนิพพานทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ธรรมทั้งหมด ถูกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรดึงดูดบ่อเกิด ให้เกิดเป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุทั้งหมดเกิดเป็นธาตุ ที่มีชีวิตเป็นยังอยู่ด้วยธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้เราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย เคารพบูชาระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่ออยู่ในตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเราของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกสร้างเลี้ยงรักษาด้วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานเป็นสถานที่เป็นพื้นที่ให้บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รวบรวมรักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรรวบรวมรักษาธาตุ ที่เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียดบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาให้เป็นทานศีลสมาธิเป็นศีลห้า เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างยุติธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างสันติภาพบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีอาหารเป็นพืชแร่ธาตุ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ประกอบมิจฉาอาชีพห้าลักษณะ ไม่หลับไหล รู้เห็นธรรมทั้งหมด ได้ทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา ไม่เป็นอันตรายปลอดภัยจากธรรมทุกธรรม ไม่ประมาทในธรรมทุกธรรม ด้วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เราอยู่ในตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร